อ่ะต่อเลย
ปากกาได้แล้ว นี่มันไปได้ไปปั่นได้ไหมเนี่ย
นั่น
มันจะปั่นได้ไหมคะ
ต้นไม้ได้ค่ะ
อะไร มันมีอันนี้ไม่ที่ปั่นนะ
อะไร
อ่ะ
พี่เขาทำฐาน
มันจะใส่ยังไงอะเนี่ย
ไม่รู้ ดูพี่เขาทำ
นก
ทำเป็นนกเหรอเนี่ย ขอมาดูสิ
ไม่ใช่นกหรอก
มันใช่นกจริงนะ
ไดโนเสาร์
ไม่ใช่นกเสานี่นะ
โอ้จอนนก
อะไรเนี่ย
กา โอ้จอนนก
เฮ้ย
จอนนก
เขาทำไมเล่นน่ะ ตัง
โอ้จอนนกจอนนก
ต่อเลยอ่าเควินต่อ
จอนนกเลย
No.
นกเหรอ นกมันอะไรอ่ะน่ะ โอ้
บุง
สุดยอด
ปุง
สุดยอดเลยของพี่เขา ยอดเลย
ยิงหน่อยยิงปืนปุ่ง
นี่ ต่อสิ
เอาสองอันก็ได้อ่ะ ตัน
หึ
เอาอัน
เอาสิ
อะไร อะไร มีมีอะไรถังอะไรนั่นน่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะ อุ๊ย ถัง ตอนนี้เองนะ
นก
ตัวอะไรครับ
เอ้ย
ตัวอะไรเควิน
โดนนก
ตัวนกเหรออ๋อมี
อย่าหาไปสิ
มีปากด้วยโอ
อย่าโดน้อย่าโดน
มีตาด้วย
อย่าตกโลน
โอ้มีตา
อย่า
ไม่ได้โยน
สีน้ำเงินด้วยนะ
อย่าโด
นี่บังเอิญหรือว่านก
น
ไม่ได้โยน
จริงๆไง
นกนก
โอ้
ออกร้อนนั่น
โอ้
ดูเป็นนกได้เนี่ย
ดูนี่
เฮ้ยอะไร เอ้ย
นกนก
อ่า
นก
อ่าอ่าโอ้โหดูมีขาด้วย
เอาเอาทำไม
ไป
เอาไปไหน
เอาหัวหลุด
หายไปแล้ว
แล้วต้องมา
เอ้ ย
นก นก
เปลี่ยนรูปร่าง
นก
อ้าเจ็บหัว
เปลี่ยนรูปร่างแต่มันก็ยังมีปากอยู่
โอ้
เจ็บหัวเลย
มันก็ยังมีปากอยู่
นี่บอกแล้ว
ไหนไหน อ๋อมีปากนกด้วย
ไม่ติดหรอกนะ
ไหนให้อีอ้อดูซิ
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ โอ้สวยจังเลย
ไหนปากอยู่ไหน ปากปากนกอยู่ไหนอ๋อตรงนี้โอ
อะไรอ่ะ
อืม
้ อ่าตั้งไว้ไหนดีนกตั้งไว้ไหน อืม โอ้โห โอ้โหเก่งเว้ย
เนี่ย อื
อือหือ
ม อะไร
ทำได้
ตัวปังอะไรมัน
ผมทำนกได้
เอา ไม่เอาตัวนี้ นี่ของประกัน ตั้งใจเหมือนกัน อุ้ย อ้าว
มีไม้หล่นแล้ว
ยิง
ยิงอีกแล้ว
เอา โอ้ยเอาเบลเบลเบล
ฮะ
ยิงให้ลงตรงนี้ถ้ายิงเลยถือว่า รู้แล้วนี่ต้องลงตรงนี้
อ้าว
นี่ถือว่าไม่สำเร็จ
ทำตัวอะไรครับ
ดอ
นี่ทำเป็นตัวอะไร
พอดีเป๊ะๆงั้นตกตรงนี้เลย
จงน้อง
ลูกนกโอ้โห เกาะหลังเลยเหรอมีปากอีกแล้ว ไม่มีไอเดียอยู่เนี่ยมีปากอยู่แล้ว
กะต้องกะต้องกะระยะ
ตอนหัวน้อง
กะระยะ
อะลูกนกหล่น
เอาอันเล็ก
แล้วฐานฐานนี่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจะถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายลงไปด้วย ผลงานดูของพี่เขาสิสวยไหม
ตังอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะถามพี่เขาดูสิ
นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อะไรของพี่เขา
อะไรอ่ะ โอ้ย เฮ้ย จะเอาวางไว้ทำไมนั่นน่ะ
พี่ขึ้นแรง
นี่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 
เอ้ย
เย้
เครื่องยิงลูกกระสุน
อีกเว้ย
เอาไปเล่นบ้างนะ ให้อย่าไปนะ เอา นี่ฮะไปยัง
ฮะ กินข้าวไปยัง
ไม่กินข้าว
เดี๋ยวจิ้มตูด